ว่านเสน่ห์จันทร์โกเมน 1. เป็นว่านที่เหมาะสำหรับปลูกไว้ตามบ้านเรือน ร้านค้า หรือสถานที่ต่างๆ เพราะเป็นว่านที่เป็นสิริมงคลทางเมตตามหานิยมสูง ทำให้กิจการประสบความสำเร็จไปด้วยดี มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ 2. ว่านเสน่ห์จันทร์โกเมน เชื่อกันว่าหากปลูกไว้ในบ้าน จะช่วยเสริมเสน่ห์ให้ผู้ปลูกมีคนรักคนหลง เพื่อนบ้านรักใคร่ คนโสดจะได้คู่ครอง มีเมตตามหานิยม อีกทั้งยังให้โชคลาภและมีสิริมงคล หากมีกิจการร้านค้าปลูกไว้จะค้าขายร่ำรวย นิยมปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับให้ความสวยงาม ในสมัยก่อนเชื่อว่าว่านนี้เป็นมงคลชั้นยอดเยี่ยม มีพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ มีเมตตามหานิยม 3. ว่านเสน่ห์จันแดงโกเมน ใบจะกลมไม่แหลม ประโยชน์ของเสน่ห์จันทร์โกเมน ใช้ปลูกเป็นไม้กระถางประดับทั่วไปในบริเวณบ้าน หรือปลูกตามแนวต้นไม้ใหญ่ เสน่ห์จันทร์โกเมนเป็นไม้ประดับที่มีรูปทรงสวยงาม เพราะความโดดเด่นของแผ่นใบที่เป็นรูปหัวใจที่มีสีเขียวเข้มตัดกับสีแดงเข้มของก้านใบ เป็นว่านชนิดที่เจริญเติบโตได้ทั้งในที่ร่มเป็นพืชที่ไม่ค่อยทนทาน จึงต้องการการดูแลรักษาอยู่พอสมควร โดยควรปลูกในดินร่วน และควรรดน้ำอย่างสม่ำเสมอทั้งเช้าและเย็น เสน่ห์จันทร์โกเมนเป็นไม้ประดับที่มีความสามารถในการดูดสารพิษในอากาศได้ปานกลาง โดยเฉพาะสารพิษจำพวกแอมโมเนีย ในด้านของความเป็นมงคล ว่านเสน่ห์จันทร์โกเมนจัดเป็นไม้มงคลในเรื่องมหานิยม หากปลูกไว้ในบริเวณบ้านจะเป็นสีมีเสน่ห์แก่ครอบครัว และหากผู้ใดจะคิดเข้ามาทำร้ายใด ๆ ก็จะไม่เป็นผลสำเร็จ เพราะจะทำให้ผู้ร้ายผู้นั้นกลับมีจิตใจที่มีเมตตาขึ้นมาแทน นอกจากนี้ยังเชื่อว่าหากปลูกแล้วจะโชคดี ถ้านำมาตั้งไว้ในร้านค้าจะช่วยให้ค้าขายดีมีกำไร เป็นเมตตามหานิยมแก่คนทั่วไป ความเป็นมงคลก็จะเป็นสีมีเสน่ห์แก่ครอบครัว ผู้ใดจะคิดบุกเข้ามากระทำการร้ายใด ๆ ก็จะไม่สำเร็จ และจะทำให้ผู้ที่คิดร้ายนั้นกลับมีจิตใจเมตตามากขึ้น